กลายเป็นพ่อของเด็กหกคน แล้วจู่ๆผู้หญิงลึกลับคนหนึ่งก็โผล่มาพร้อมเด็กชายที่หน้าตาเหมือนเขาแป๊ะ เรื่องราวนี้มีอะไรมากกว่าที่คุณคิดความรัก ความลับ หรือบางอย่างที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง ห้ามกระพริบตาเพราะตอนจบคุณจะไม่มีวันลืม ชายไทยวัยกว่า หกสิบ ปีทำให้หญิงชาวโมร็อกโก หก คนตั้งครรภ์ เรื่องราวความรักสุดมหากาพย์ที่เกินกว่าจินตนาการ ในเช้าวันหนึ่ง ที่เมืองคาซาบลังกา อากาศเย็นสบาย ลมทะเลพัดกลิ่นเกลือเข้าปะทะใบหน้า เสียงเรียกจากตลาดดังแว่ว ผู้คนเดินขวักไขว่ แต่ในมุมหนึ่งของร้านกาแฟริมทาง ชายชราไทยคนหนึ่งนั่งนิ่ง เสื้อเชิ้ตสีขาวปลิวไสว สายตาของเขาจ้องไปที่ภาพถ่ายในมือ มือของเขาสั่นเล็กน้อย เสียงหัวเราะของหญิงสาวกลุ่มหนึ่งดังมาจากอีกโต๊ะ พวกเธอสวมผ้าคลุมศีรษะหลากสี ทุกคนดูมีความสุข แต่สิ่งที่ทำให้เขาตัวแข็ง คือน้ำเสียงของคนหนึ่งในกลุ่มนั้น เธอพูดชื่อเขา สมบัติ เสียงนั้นดังชัดเจน เหมือนฟ้าผ่าในใจ เขาหันขวับ และมองเห็นดวงตาหก คู่ จ้องกลับมาด้วยความคาดหวัง หญิงสาวคนนั้นยิ้ม ก่อนจะพูดต่อว่า นี่คือพ่อของลูกพวกเรา เขาไม่พูดอะไร เหงื่อซึมเต็มหน้าผาก ลมหายใจติดขัด เขาจำได้ดี คืนหนึ่งเมื่อสองปีก่อน คืนที่ไฟฟ้าดับ คืนที่เขาเพียงตั้งใจมาเป็นอาสาสมัครสอนภาษาไทย เขาไม่ได้ตั้งใจ แต่หัวใจของเขากลับตอบสนอง และหญิงสาวเหล่านั้น พวกเธอหลงรักในความอบอุ่นของเขา ความอ่อนโยนในสายตา และน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยเมตตา แต่เขาไม่เคยคิด ว่าการพบกันเพียงไม่กี่ครั้ง จะนำมาสู่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นตรงหน้า หนึ่งในหญิงสาว ลุกขึ้นช้า หาหะ ท้องของเธอโตชัดเจน อีกคนตามมา มือวางบนหน้าท้องของตน แววตาสั่นไหว เสียงในตลาดเงียบลง เหมือนโลกหยุดหมุน เขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมลงไปใต้ผืนทราย กลิ่นของกาแฟเริ่มขม เสียงหัวใจเต้นชัดเจนในหู และในวินาทีนั้นเอง เสียงร้องไห้ของเด็กทารกแว่วมา จากอีกมุมหนึ่งของร้าน เขาหันไปอย่างช้า หาหะ และเห็นทารกน้อยในอ้อมแขนของหญิงคนหนึ่ง หน้าตาคล้ายเขาอย่างไม่น่าเชื่อ ดวงตาของทารกสบกับเขา และยิ้มเล็กน้อย เขาเริ่มหายใจไม่ออก ร่างกายสั่นไหว หัวใจเต้นแรงจนน่ากลัว มือของหญิงสาวคนนั้น เอื้อมมาสัมผัสมือเขาเบา หาหะ แล้วกระซิบว่า เขาชื่อสมบัติเหมือนพ่อของเขา เสียงรอบข้างเงียบลงอีกครั้ง แม้จะมีเสียงจราจรจากถนนด้านนอก แต่ในใจของสมบัติ กลับได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของตนเอง มือของเขาเย็นเฉียบ เหมือนเลือดในร่างกายหยุดไหล เขาจ้องตาทารกคนนั้น หัวใจเต็มไปด้วยคำถาม นี่มันเกิดขึ้นได้อย่างไร นี่คือเรื่องจริงหรือความฝัน เขาเพียงมาใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างเงียบสงบ ในเมืองที่ไม่มีใครรู้จักเขา หญิงสาวอีกคนเดินเข้ามาใกล้ ในมือของเธอมีสมุดเล่มหนึ่ง เธอยื่นให้เขา คุณลืมสิ่งนี้ไว้เมื่อปีก่อน สมบัติเปิดดูช้า หาหะ ภายในเต็มไปด้วยภาพวาด เป็นรูปหญิงสาวหลายคนพร้อมทารกน้อย มีข้อความภาษาไทยเขียนด้วยลายมือของเขาเอง ความรักไม่มีพรมแดน หัวใจเขาบีบรัด เขาจำมันได้ ในคืนหนึ่งเขาเคยวาดพวกเธอ หลังจากชั้นเรียนภาษาไทย ในค่ำคืนที่ทุกคนหัวเราะกันไม่หยุด แต่เขาไม่คิดว่า ความรู้สึกเล็กน้อยในวันนั้น จะกลายเป็นสายใยอันยิ่งใหญ่ในวันนี้ เขาหลับตาลงชั่วครู่ ความทรงจำไหลกลับมาเป็นฉาก หาหะ เสียงหัวเราะ แสงตะเกียง กลิ่นขนมอบ เสียงเด็กๆหัวเราะเบาๆดังมาจากถนน สมบัติลืมตาขึ้น หญิงสาวทั้งหกคนยืนล้อมรอบเขา แต่ละคนมีแววตาเดียวกัน ไม่ใช่ความโกรธ ไม่ใช่การเรียกร้อง แต่เป็นคำถาม และความหวัง เขกลืนน้ำลายลงคออย่างฝืดเคือง ในขณะที่สายลมพัดแรงขึ้น ใบไม้ปลิวตกบนโต๊ะ และในวินาทีนั้น เสียงไซเรนจากถนนด้านนอกก็ดังขึ้น พร้อมเสียงล้อรถเบรกอย่างกระทันหัน ทุกคนหันขวับ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของบางสิ่ง ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน รถตู้สีขาวจอดสนิทตรงหน้าร้าน ประตูด้านข้างเปิดออกอย่างรวดเร็ว ชายร่างสูงในชุดสูทดำก้าวลงมา ดวงตาของเขาคมกริบ สีหน้าจริงจัง เขากวาดตามองไปยังกลุ่มผู้หญิงและเด็กน้อย จากนั้น สายตาก็หยุดที่สมบัติ เขาพูดเสียงดังฟังชัด คุณสมบัติใช่ไหมครับ สมบัติไม่ตอบทันที เพียงพยักหน้าเบา หาหะ ร่างกายเขาแข็งทื่อ ชายชุดดำหยิบซองสีน้ำตาลออกจากกระเป๋า และยื่นให้เขา นี่คือเอกสารจากสถานทูตไทยครับ เรื่องของคุณไปถึงระดับรัฐแล้ว เสียงรอบตัวเงียบสนิท เหมือนทั้งเมืองหยุดหายใจ หญิงสาวทั้งหกขยับเข้ามาใกล้ ทุกคนดูสับสน เด็กน้อยเริ่มร้องไห้เบา หาหะ สมบัติรับซองมา มือเขาสั่นเล็กน้อย เมื่อเปิดออก ภายในคือหนังสือเวียนราชการ หัวข้อบนสุดเขียนว่า ขอรับรองบุคคลผู้เป็นบิดาของเด็กไร้สัญชาติชาวโมร็อกโกหกคน หัวใจเขาเต้นแรงอีกครั้ง เอกสารแนบมีชื่อของหญิงสาวทุกคน พร้อมภาพเด็กแต่ละคน ชายชุดดำพูดต่อ รัฐบาลต้องการให้คุณกลับประเทศไทยพร้อมเด็กๆ เพื่อเริ่มกระบวนการรับรองและพิสูจน์ความสัมพันธ์ทางสายเลือด สมบัตินั่งนิ่ง ความรู้สึกเหมือนทั้งโลกถาโถมเข้าใส่ เขาไม่เคยคิดมาก่อน ว่าการใช้ชีวิตหลังเกษียณในต่างแดน จะนำไปสู่เหตุการณ์ระดับนานาชาติ หญิงสาวคนหนึ่งยื่นมือมาจับมือเขา เธอพูดเสียงเบา เราไม่ต้องการเงินทอง เราแค่ไม่อยากให้ลูกเติบโตโดยไม่มีใครรู้ว่าเขาคือใคร สมบัติหันไปมองเด็กน้อย ที่ยังมองเขาด้วยแววตาใสซื่อ เขาสูดลมหายใจเข้า กลิ่นเครื่องเทศจากร้านข้างๆลอยมากระทบจมูก เสียงนกบินผ่านบนฟ้า แต่ในใจเขากลับมีพายุลูกใหญ่ เขาหยิบกระดาษอีกแผ่นจากซอง เป็นหนังสือเดินทางชั่วคราว ชื่อเขาอยู่บนนั้น พร้อมตั๋วเครื่องบินขากลับกรุงเทพ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไป จนเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่รู้สึกอยู่ คือความกลัวหรือความรับผิดชอบ หญิงสาวพูดอีกครั้ง คุณสมบัติคุณพร้อมหรือยัง เขาเงยหน้าขึ้น แววตาเขาเปลี่ยนไป มือเริ่มหยุดสั่น และในขณะที่เขากำลังจะเอ่ยคำแรกออกมา เสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าเสื้อก็ดังขึ้น เบอร์ที่เขาไม่รู้จักปรากฏบนหน้าจอ แต่ข้อความที่แสดงขึ้นมาก่อนกดรับทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ ฉันคือคนที่คุณลืมไว้ในมาราเกต มือของเขาชะงักค้าง เสียงโทรศัพท์ยังคงสั่นอยู่ในมือ ทุกสายตาจับจ้องมาที่เขา แต่เขาไม่ได้ขยับ สมบัติกลืนน้ำลายช้า หาหะ ก่อนจะกดรับสาย เสียงจากปลายสายนุ่มลึกและสั่นเครือ คุณยังจำฉันได้หรือเปล่า เสียงนั้น เหมือนหลุดมาจากอดีต เสียงที่เขาไม่คิดว่าจะได้ยินอีก หญิงสาวคนนั้น เธอคือคนแรกที่เขาเคยช่วยเหลือ ตอนที่เธอหนีจากครอบครัว และมาเรียนภาษาไทยกับเขาอย่างลับ หาหะ เขาเคยเชื่อว่า เธอเดินจากไปแล้ว ไปพร้อมกับความเงียบของค่ำคืนในมาราเกต แต่ตอนนี้ เสียงของเธอกำลังสั่นสะท้านในหูเขา ลูกของฉันก็เป็นลูกของคุณเช่นกัน เขาหลับตาลง โลกทั้งใบเหมือนหมุนช้า หาหะ ในมือของเขามีเอกสาร รอบตัวของเขามีชีวิตเล็กๆที่กำลังเติบโต และตอนนี้ ยังมีอีกชีวิตหนึ่ง ที่เขาไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ ชายชุดดำก้าวเข้ามาใกล้ เสียงของเขาเด็ดขาด คุณต้องตัดสินใจแล้วครับ หญิงสาวทั้งหกคนเงียบงัน พวกเธอไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สีหน้าเขาเปลี่ยนไป จากความสับสน กลายเป็นตระหนัก เขามองโทรศัพท์อีกครั้ง ปลายสายยังรอฟังคำตอบ เขากดวางสายอย่างช้า หาหะ ไม่พูดอะไร จากนั้น เขาหันกลับไปมองเด็ก หาหะ เสียงหัวใจของเขาชัดเจนขึ้นทุกที และแล้ว เขาก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้ มือวางบนไหล่ของหญิงสาวที่ยืนใกล้สุด พร้อมเอ่ยเพียงคำเดียว คำที่เปลี่ยนอนาคตของทุกคนที่อยู่ตรงนั้นตลอดไป ไปกันเถอะ สายลมพัดแรงอีกระลอก เศษใบไม้ปลิววนรอบเท้าทุกคน เด็กน้อยหยุดร้อง เงยหน้ามองชายชราด้วยรอยยิ้มเล็ก หาหะ สมบัติพยักหน้าให้ชายชุดดำ ผมพร้อมแล้ว คำพูดนั้นเหมือนปลดล็อกบางอย่าง หญิงสาวทั้งหกหายใจโล่ง บางคนยิ้ม บางคนหลั่งน้ำตาเงียบ หาหะ ชายชุดดำส่งสัญญาณให้ลูกทีม ทุกคนช่วยกันเก็บสัมภาระ และเตรียมเอกสารสำหรับการเดินทาง แต่ขณะที่ทุกอย่างกำลังดำเนินไป สายตาของสมบัติเหลือบไปเห็นเงาคนหนึ่ง ยืนอยู่ที่มุมถนนฝั่งตรงข้าม หญิงสาวในชุดคลุมยาวสีดำ มีเด็กชายเล็กๆยืนข้าง หาหะ เด็กคนนั้นมีดวงตาคล้ายเขาอย่างน่าตกใจ หัวใจของสมบัติเต้นถี่ เขาก้าวออกจากกลุ่ม ข้ามถนนอย่างรวดเร็ว หญิงสาวไม่ขยับหนี เพียงจ้องมองเขาด้วยดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม เธอ เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย เธอคือ หญิงสาวพยักหน้า ช้า ชัดเจน ฉันชื่อนูรา และนี่คือลูกของคุณ อาลี เด็กชายก้มหน้างุนงง ก่อนจะยื่นมือมาจับนิ้วของเขา สัมผัสนั้นอุ่นอย่างประหลาด เหมือนสะกิดบางอย่างในใจของสมบัติ สิ่งที่เขาไม่เคยเตรียมตัวรับไว้เลย จากชายชราผู้หวังใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบ กลายเป็นผู้พาชีวิตเล็กๆกว่าสิบชีวิต เข้าสู่อนาคตที่ไม่มีใครเดาได้ เสียงรถตู้เปิดประตูดังแกรก ชายชุดดำเดินเข้ามาใกล้ เราต้องไปแล้วครับเที่ยวบินรออยู่ สมบัติหันกลับไปมองกลุ่มหญิงสาว และเด็กๆที่เริ่มปีนขึ้นรถ เขาหันกลับมามองนูรา และอาลี ไปด้วยกันไหม เขาถามเบา หาหะ นูร่าลังเลเล็กน้อย แต่มือของอาลีกลับจับมือเขาแน่นขึ้น ราวกับคำตอบนั้นไม่ต้องการคำพูด สมบัติยิ้มบาง หาหะ หัวใจที่เคยแห้งแล้ง ตอนนี้เต็มไปด้วยสิ่งที่เขาไม่เข้าใจ แต่เขารู้ดีว่า หน้าที่ของเขาเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น สมบัติก้มลง อุ้มอาลีขึ้นแนบอก น้ำหนักเบาๆของเด็กชาย กลับกดแน่นลึกถึงใจ นูร่าก้าวตามมาเงียบ หาหะ เธอไม่พูดอะไร เพียงเดินเคียงข้างเขา ในสายตามีทั้งระแวงทั้งหวัง เมื่อพวกเขาข้ามถะ เมื่อพวกเขาข้ามถนนกลับมาถึงรถตู้ หญิงสาวทั้งหกมองนูร่าด้วยความประหลาดใจ ไม่มีคำถาม ไม่มีเสียงคร่ำครวญ มีเพียงรอยยิ้มบางเบา และแววตาที่เข้าใจ อาลีปีนขึ้นรถด้วยมือของสมบัติ เสียงหัวเราะเล็กๆของเขา คล้ายปลุกชีวิตให้รถทั้งคันอบอุ่นขึ้นทันที สมบัติยืนอยู่หน้าประตูรถ หันกลับไปมองเมืองคาซาบลังกาอีกครั้ง ร้านกาแฟ ตลาด ท้องฟ้าที่เคยกว้าง และอดีตที่เคยเหงา ทุกอย่างยังอยู่ที่เดิม แต่หัวใจเขาเปลี่ยนไปแล้ว ชายชุดดำปิดประตู รถค่อยๆเคลื่อนออกจากขอบฟ้า มุ่งหน้าสู่สนามบิน พร้อมชีวิตใหม่ สมบัตินั่งลง โอบเด็กสองคนไว้ข้างกาย เสียงเด็กหัวเราะปะปนกับเสียงลมที่ลอดเข้าทางหน้าต่าง เขามองหญิงสาวทั้งเจ็ด พวกเธอกำลังพูดคุยหัวเราะและวางแผนเรื่องอนาคตของลูก หาหะ เขายิ้ม ยิ้มที่ลึกที่สุดในรอบหลายปี ไม่ใช่เพราะเข้าใจทุกอย่างที่เกิดขึ้น แต่เพราะเขาพร้อมจะเรียนรู้ และเติบโตไปพร้อมกัน ในใจของเขาไม่มีคำว่าช้าเกินไปอีกต่อไป มีเพียงคำว่า ครอบครัว เรื่องราวของชายไทยวัยกว่า หกสิบ ปี จบลงไม่ใช่ด้วยความสับสน แต่ด้วยการเริ่มต้นของชีวิตที่เขาไม่เคยคาดฝันว่าจะมีได้ และบนฟากฟ้าเหนือทะเลทราย พระอาทิตย์กำลังตกดินอย่างงดงาม ราวกับท้องฟ้าเองก็ยินดีกับการเดินทางบทใหม่ของหัวใจเขา